สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาทำงานที่สวนนะครับ <laughs> ก็สุมไฟไว้นะครับไล่ยุง <laughs> ตอนนี้ผมจะกลับบ้านแล้วครับ เวลาประมาณก็ประมาณสักสี่โมงครึ่งแล้วครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบแล้วครับ วันนี้ก่อนจะกลับบ้านก็จะ เก็บดอกไม้ สวยๆงามๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ด้านหน้านี่ผมตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> วันนี้ตัดหญ้าได้เห็นน้อยเดียวครับ <laughs> เข้ามาขวายครับกว่าจะได้เริ่มงาน ตัดได้ประมาณสักสองงานนี่แหละครับ โอ้โหนี่ เวลาหมดครับ โอ้เดี๋ยวผมคงจะมาโอ้ฝนเริ่มตกแล้วครับท่านผู้ชม ครับผมจะมาเก็บนี่นะครับ พริกขี้หนูครับพริกขี้หนูปลาโอ้โหโตมากครับ พอบรรยากาศครับ ยามแล้งครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงมาแล้วครับ ผมจะรีบถ่ายทำสารคดีให้ท่านผู้ชมได้ครับ ชม เร็วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเปี้ยแน่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ตัดหญ้าแหกงามครับ จะเป็นดอกบานบุรีครับ ช่วงนี้ดอกทองอุไรอยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมยังบานเตือนนี่ครับบานบุรีครับ นี่ครับบานบุรี ด้านปุ่นก็เป็น สระน้ำบ่อน้ำนะครับ ตอนนี้ปิดบานบุรีหมดเลยครับ อายุเขาก็ประมาณสองปีแล้วครับ บานบุรีเนี่ยนะครับ แต่ สู้อันต้นนี้บ่ได้ครับ <laughs> ทองอุไรนี่สองปีนี่โอ้โหใหญ่โตมโหฬารแล้วครับ นี่ก็จะเป็น บานบุรีหมดแล้วครับ โซนนี้จะเป็นทองอุไรครับ พอตอนดอกทองอุไรเขาออกนะครับ ถ้าจะอลังการน่าดูนะท่านผู้ชม นี่ครับ ดอก บานบุรีก็ได้ได้หันดอกบานบุรีก็ดีอย่างครับ เขาจะออกดอกตลอดครับ เขาได้หันดอกตลอดเลยครับนี่ท่านผู้ชม <coughs> นี่ครับ นี่ก็คือบานบุรีเขา เขาขึ้นไปอยู่บนต้น ทองอุไรครับ <laughs> เขาเก่งมากครับ นี่ก็จะเป็นบานบุรีหมดเลยครับบานปูนครับ ครับเดิมนี่ขอปุ่นผมกำครับ ด้านปุ่นด้านซ้ายมือท่านผู้ชมผมยังบริตัดหญ้าเตอครับ วันนี้แห้งหมดแล้วครับ <laughs> คงจะเข้ามาครับกำวันพฤหัสไปแล้วครับ วันพุธคงจะไป สวนที่อำเภอเวียงสาครับ <laughs> วันนี้สวนอำเภอเมืองครับ ด้านปุ่นก็ครับ นี่ก็จะเป็นดอกพวก นี่ก็นี่ผมลืมจื่อไปแล้วนี่ แพงพวย <laughs> แพงพวยก็มีหันพองครับ นี่ก็จะเป็นดอก คงได้หันแล้วครับ ปีนี้นะครับ ดอกบัวตองครับ <coughs> อันนั้นก็เป็นบานบุรีครับทางชั้นโอ้ด่านแถวๆนี้แต่ ที่บานบุรีครับแถวๆนี้ก็จะเป็น หญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับ นี่ขึ้นประมาณสักสาวเซนแล้วครับ แถวนี้เป็นบานบุรีหมดเลยครับท่านผู้ชม มีดอกเข็มหันน้อยครับ นะครับ ดอกเข็มบานญี่ปุ่นครับ พาท่านผู้ชมไปพอดอกสีดอกเข็มครับ นี่ก็ห้องเข็มใหญ่นะครับ นี่ครับ เข็มใหญ่โอ้โห สวยงามมากครับ <laughs> สวยงามมาก นี่ก็จะเป็นพวก ดอกบานบุรีเหมือนกันครับท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้ก็จะเป็นดอกซากุระครับ นี่เป็นบานบุรีหมดเลยครับ นี่ครับบานบุรี ด้านขวามือซ้ายมือของท่านผู้ชมก็เป็นบานบุรีครับ <coughs> ปุ่นกับแมนครับบานบุรีแมนหมดเลยครับที่ผมมาลองปลูกนี่นะครับ นี่ก็สวยงามมากครับนี่ครับ โอ้ฝนลงมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับดอกไม้ ผมคงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันพฤหัสผมจะมา ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมผมกันนะครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พอต้องฟ้าแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวผมออกไปบ่ได้ครับ ติดลม กดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ บ๊ายบายครับ